กับเคราของเมดี้ไม่ได้ครับ เฟิร์มมาเชียวครับ
อาศัยลูกถีบครับดาวพระศุกร์ครับ
ส่วนเมดี้นี่ก็จะมาตื่นเต้นกับลายสักนกฮูกบนหน้าอกของดาวพระศุกร์ไม่ได้ครับต้องดูอาวุธครับ
อย่าไปส่องเยอะอย่าไปดูเยอะครับเมดี้แหมเดี๋ยวโดนเตะครับ
นี่ครับเตะให้เห็นเลยครับดาวพระศุกร์ ดูกระจ้องครับ
พยายามใช้หมัดหน้าเลยครับเมดี้โอ้โหสับมานี่แรงครับแข้งของดาวพระศุกร์
โอ้โห เป็นนักมวยที่ชกในเชิงรับได้ดีครับดาวพระศุกร์ครับดักจังหวะ2ครับดูครับ โอ้เมดี้ต้องออกให้แม่นกว่านี้ครับ
ยังยืนค่อนข้างห่างนะครับเมดี้เอนซิรี โอ้โหฟันไปที่ต้นขา เกี่ยวว่ายังไงครับเกิน3 ก้าวแล้วพอสิ แบบเปิดฉากลุยเลยนะครับเมดี้เอนซิรีครับโอ้โห
โอ้โหย้ำที่เดิมชักอาการไม่ดีครับแม่ขาซ้ายกระตุกแล้วครับเมดี้
แยกเขี้ยวเลยครับเมดี้เอนซิรีเจอแข้งขวาลูกนี้เข้าไป
เดินขู่เลยครับดาวพระศุกร์
ยังตีหน้ายักษ์เข้าหาครับ เมดี้เอนซิรีซ้ายนำไปโอ้โหกดขวายังไม่ถึงครับ
โอ้หมัด 1-2 ออกดีแต่ห่างไปนิดครับเมดี้ต้องใกล้กว่านี้อีกหน่อยครับ ยังเป็นปลายปลายหมัดครับ
โอ้โหลูกนี้จะต่อยแต่ว่าเจอถีบครับ
จั่วล้มเลยครับ
น้ำมูกน้ำลายกระเด็นเลยครับเมื่อสักครู่ โอ้ยทำไมจั่วลมมืดว่าอย่างนั้นครับเมดี้ ไปเจอความเจ้าเล่ห์ของดาวพระศุกร์เลยครับ กระดูกมวยสมองมวยโอ้โห
โอ้โห ขาซ้ายมีกระเพกครับเมดี้ครับดูครับ มันก็ต้องสลับการ์ดครับโอ้ไม่งั้นดาวพระศุกร์นี่ นั่นแหละครับย้ำไปที่เดิมครับ
เตะหนักจริงๆครับลูกเตะพับนอกของดาวพระศุกร์สิทธิ์มนชัย
โอ้ถ้าไม่สลับการ์ดไม่เปลี่ยนยุทธวิธีนี่จะโดนหนักกว่านี้ครับเมดี้เอนซิรี่ โอ้แล้วมันเข้าล่องแข้งพอดีครับ โอ้แค่ยกขาก็ถอยกรูดเลยครับ
โอ้แม่
ยิ้มเลยครับดาวพระศุกร์รู้นะครับ
เมดี้ก็คงจะเขินเลยครับ
นั่นแหละครับยังไม่เปลี่ยนวิธีก็โดนแล้วครับเมดี้
เริ่มขยโยกขยเยเลยครับขาซ้ายนี่เริ่มจะเดินไม่เป็นธรรมชาติเลยครับเมดี้ ดาวพระศุกร์ก็หลอกชกโอ้โห
โอ้ย
แม่จะขึ้นก้านคอครับหลอกชกไปเรื่อยๆเลยครับดาวพระศุกร์
แบบ พอขาเจ็บนี่มัน แล้วลุกลี้ลุกลนละล้าละลังไปหมดเลยครับเมดี้เอนซิรี่
ก็เล็งไปที่เป้าหมายเดิมนะครับดาวพระศุกร์ แปลภาพประเจียดออกดีกว่าครับ
นี่ลูกพี่ครับเบคแฮมครับสิงห์ป่าตองครับช่วงเวลานั้น
ดาวพระศุกร์ก็ไม่รีบครับชกสไตล์ตั้งรับ รอให้เมดี้เดินเข้ามานะครับ
เมดี้ก็เป็นสไตล์แนวคิก boxing ครับดูครับการออกหมัด ทีบครับ โอ้ยโดนหมัดขวาดาวพระศุกร์ครับ โหนิ่งมากครับดาวพระศุกร์
เอ้าจะถีบหน้าไม่โดนครับ จะถีบอีกทีก็ยังไม่ถึงเอ้ากระโดดต่อยก็ไม่โดนอีกโอ้โห
โหวืดวาดวืดวาดครับเมดี้เอนซิรี นี่ครับดาวพระศุกร์บอกเตะให้ดูครับ
นี่ครับของแท้อยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหไต่ไปที่แผลเดิมจุดเดิมเลยครับ
โอ้ขาพอขาขยโยกขยเยกนี่น้ำหนักอาวุธมันเบาลงไปเยอะเลยครับ
ความมั่นใจก็หดหายไปด้วยนะครับต่อยวืดต่อยวาดโอ้โหเจอเต็มแข้งครับแข้งซ้ายนี้
โอ้แต่ต้องชมใจครับเมดี้ครับ
เริ่มจะออกแข้งขวาแข้งเดียวเลยครับ โอ้โหไต่อัดลำตัว จากล่างสู่บนเลยละครับ หรือไม่ก็ต้องไปลุ้นวงในเลยครับเมดี้ต้องเดินให้ติดนะครับ
ดาวพระศุกร์แกก็ใจเย็นจริงๆครับ ค่อยๆเลือกครับ
ไม่ต้องรีบร้อนครับของอยู่ตรงหน้า แม่แกสายหน้าไม่รู้ยังไงครับไม่พอใจตัวเองหรือว่ายังไง
ไม่รู้ ครับดึงไว้โอ้ย
โอ้โหลูกโทษนะครับแบบนี้สายหน้าอย่างเดียวครับ
ใส่หน้านี่ไม่เจ็บหรือว่าอย่างไรครับหรือว่าไม่เท่าไหร่ครับ
เอาเบี่ยงหมัดกลับหลังครับไม่โดนครับดาวพระศุกร์นี้อ่านขาดครับ ต้องเดินหน้าต่อยหมัดเลยครับเมดี้เอ็นซีรี
โอ้มีแข้งซ้ายดีดด้วยครับดาวพระศุกร์ครับ โอ้แข้งขวาครับ โอ้เดินสู้ด้วยศักดิ์ศรีจริงๆครับเมดี้อินซีรีส์จากฝรั่งเศสครับ
อาศัยลูกถีบเป็นหลักเลยครับดาวพระศุกร์ครับไม่ยอมให้เมดี้เข้ามาใกล้ตัว
โอ้โห จังหวะสับแต่ละทีนี่โอ้ยยอมหรือเปล่าครับ
ขอเถอะเพื่อน
โอ้โห บอกเตะไปที่อื่นบ้างเถอะ
โอ้นึกซะว่าขอแล้วกันนะ
โอ้ดาวพระศุกร์ก็ดูแม่
ไม่ยอมครับก็ยังฟันไปที่เดิมครับบริเวณต้นขาซ้าย
กรรมการก็บอกว่าต้องชกครับนักมวยครับอาชีพครับ professional ครับนักมวยมืออาชีพครับเอาไม่ดีก็ เอาแล้วครับ ฮึดอีกเครือครับ
อยู่ที่ใจแล้วครับเมดี้เอ็นซีรีส์ครับ หมัดยังมีศอกยังมีโอ้โหถีบหน้าขา
โอ้พอขาเจ็บนี่หลงเหลี่ยมดาวพระศุกร์ไปหมดเลยครับ
โอ้ขว้างหมัดมาแต่ไกลเลยครับไม่โดนครับ ขยับจะออกซ้ายก็แม่ผวา
Spinning back kick ก็ไม่โดนครับ ดูจะท้อไม่ได้ครับเมดี้ครับ
แหมอาจารย์ชายาก็เตือนเลยครับให้ออกอาวุธหน่อย
โอ้ยดาวพระศุกร์ก็ออกให้ดูเลยครับ
โอ้โห
เอา ยังไงครับเอาถึงน็อกเลยไหมครับดาวพระศุกร์
แม่ในเมื่ออาจารย์ขอครับผมจัดให้หลอกหลอกล่อล่อ
โอ
หวดเข้าไปครับโอ้โห
้ย พวงล่างขึ้นบนครับ
เรากระดิกเลยครับกวักมือเอาจัดให้หน่อยครับดาวพระศุกร์ กระโดดต่อยครับซูเปอร์แมนพัน
อ่ะวนออกนอกมุมมาได้ครับโอ้โห แต่ดาวพระศุกร์นี่ก็ใจร้ายจริงๆครับ โอ
โอ้โห้มองหาเบคแคมแล้วครับ
ย
เมดี้
พี่เคนอยู่ไหนครับ
ต่อยก็ยังไม่ถึงครับ โอ้โหตั้งรับดูครับดาวพระศุกร์
ว่ายน้ำเข้าไปอย่างนี้ดาวพระศุกร์ก็สบายใจสิครับ
โอ้แกขว้างหมัดอย่างเดียวเลยครับโอ้โหโห
เอาต่อยก็สู้ได้ครับเมดี้ครับแม่ ไปละล้าละลังอยู่นานไปหน่อยครับ โดนเหมือนกันครับดาวพระศุกร์ แล้วก็ไม่มีปัญหาครับดาวพระศุกร์สิทธิ์มนชัยครับขวาชัยไปได้ครับด้วยลูกเตะขวาอันทรงพลังครับกดจนเมดี้เอ็นซีรีนี่ขาขยเยกเลยครับ